สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีจากมุมใหม่ lifestyle Thai-UK นะคะทุกคน คลิปนี้คุณแม่ทำเมื่อวานเนาะวันที่ ยี่สิบเอ่อยี่สิบ มิถุนาเนาะทุกคนนะคะ เมื่อวานเนี่ยคุณแม่เอ่อ วันหยุดเนาะลงวันหยุดนะคะ เนื่องจากว่าแฮร์รี่เขามีกิจกรรมที่โรงเรียนเนาะวิ่งเนาะนะคะ แต่ว่าอันนี้คุณแม่ไม่ได้มีคลิปที่เราไปดูลูกวิ่งที่โรงเรียนเนาะเพราะว่าไม่ไม่ได้ถ่ายนะคะ ก็มีมีมีคลิปสั้นๆแหละค่ะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายเพราะว่ามันเกี่ยวกับพวกอืม อ่าเขาเรียกไง safeguarding อะไรอย่างเงี้ยเนาะนะคะ ก็จะเป็นคลิปที่คุณแม่กลับมาถึงบ้านแล้วเนาะทำอาหารเย็นนะคะ อันนี้ก็หมักไก่ค่ะทุกคนนะคะ หมักไก่เอ่อทำไก่ทอดกระเทียมให้ลูกชายนะคะ ทุกคนสูตรแบบไทยๆนะคะ ใส่แป้งโกกินะคะ ใส่ ทำแบบง่ายๆค่ะทุกคนใส่กระเทียมสดเนาะแล้วก็ ใช้ เขาเรียกอะไร chicken breast เนาะใช้ เอ่อ chicken breast อะไรอะคุณแม่นึกไม่ออก <laughs> อกไก่เนาะทุกคนนะคะ อกไก่นะคะ ของฝรั่งเนี่ยส่วนมากนะคะ เวลาอันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าสามีเนี่ยเขาซื้ออกไก่มาเพราะว่าเราเตรียมจะทำอาหารแบบว่า Indian นะคะ Indian food Indian style เนาะเขาเป็นคนชอบทานแบบ Curry อะทุกคนเนาะเออวันนี้คุณแม่ก็จะมาเล่าเกี่ยวกับ เอ่อ ไม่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 เชิงว่าประวัติแล้วกันเดี๋ยวเล่าอันเกี่ยวกับอันนี้ก่อนแล้วกันนะคะเอออันนี้ก็คือคุณแม่หมัก ไก่ทอดกระเทียมนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแบบยาวๆแล้วคุณแม่ก็จะเล่าไปเรื่อยๆเนาะเกี่ยวกับประสบการณ์การทำอาหารสไตล์การทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะไม่ได้เกี่ยวมากเกี่ยวกับเอ่อ <laughs> เกี่ยวกับเอ่อ เขาเรียกอะไรอย่างอันเนี้ยเนี่ยก็คือคุณแม่ก็ mix ไปไก่ทอดกระเทียมอะค่ะทุกคนเนาะไม่ได้ใส่อะไรมากมายนะคะ ใส่ ผงปรุงรสนิดนึงนะคะ แล้วก็พอทำให้ลูกชายเนาะแล้วก็ใส่ ซีอิ๊วหวานนะคะ แล้วก็ใส่ อะไรอะซอส ซอสหอยนะคะ แล้วก็กระเทียมแล้วก็พริกไทยนะคะ แค่นั้นนะคะ อันนี้ก็คือหมักไว้อะค่ะหมักไว้ คือแฮร์รี่เนี่ยเขาจะไม่ชอบกินไก่เลย แต่ว่าถ้าคุณแม่ทำแบบอาหารแบบไทยหมักแบบซอสแบบไทยๆให้เขาเนี่ยทำแบบอร่อยๆอะค่ะเขาก็จะทานนะคะ ปกติเนี่ยเขาจะทานแบบจืดมาก เออ อันนี้ส่วนไก่อันนี้ก็คือที่เหลือนะคะ ที่คุณแม่จะเตรียมทำ นี้ค่ะซอสอันนี้เป็นซอสของเอ่อ วันนี้คุณแม่จะทำอาหารแบบ Indian style นะคะ เป็น สไตล์แบบเหมือนอาหารของ เอ่อของแขกอะทุกคนสไตล์แบบแคชเมียร์ค่ะทุกคนนะคะ เรียกว่าอะไรคุณแม่อาจจะออกเสียงไม่ค่อยถูกเนาะ Rogan Rogan Josh อะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> ทุกคน เนาะเออนะคะ ออกเสียงไม่ค่อยแบบถูกเท่าไหร่ อันนี้ก็แบบว่าจริงๆ ถ้าถามสามีเขาจะออกเสียงได้ดีกว่าเราเนาะ นะคะ ก็อันดับแรกเดี๋ยวคุณแม่ก็หั่นไก่นะคะ ไก่นี่ก็ใช้ไก่แบบไม่มีหนังเนาะทุกคนใช้ อกของไก่นะคะ แล้วก็มาดูวิธีการทำจริงๆมันง่ายๆอะค่ะเนาะมันเป็นซอสสำเร็จมาแล้วอะค่ะ เวลาที่คุณแม่จะทำอาหารอินเดียเนี่ย คุณแม่จะบอกว่าคุณแม่ก็จะทำแบบอย่างนี้แหละค่ะ เราไม่ใช่แบบ เขาเรียกอย่าว่าแต่อาหารอินเดียเลยเนาะ แม้แต่อาหารไทยเนี่ยเราก็ใช้พริกแกงที่มันสำเร็จ นะคะของที่สำเร็จเนาะเพราะว่ามันก็ช่วยแบบ มันง่ายอะเนาะทุกคนนะคะ เออนะคะอันนี้ก็อ่าง่ายๆเนาะใช้น้ำมันใช้น้ำมันอ่าน้ำมันพืชนะคะประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะอะค่ะอ่าใส่เข้าไปแล้วก็เจียวอ่าเขาเรียกอะไรเอ่อ คั่วไก่ไหมทุกคนรวนไก่เนาะ รวนไก่ไปก่อนประมาณอ่า ประมาณ สี่ถึงห้า นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ไก่มันมีสีแบบเหลืองๆนิดนึงให้มันแบบว่าบราวน์นิดนึงนะคะแล้วก็ อืมเนี่ยค่ะเนื้อไก่ก็จะหั่นเป็นชิ้นๆอย่างนี้เนาะทุกคน นะคะสไตล์ของอ่า อินเดียจริงๆคุณแม่ว่าถ้าเป็นอินเดียแคชเมียร์จริงๆเนี่ยถ้าเรามีเพื่อนเป็นคนเอ่อคนเอ่อเป็นแขกอะค่ะเอ่อสามีเขาจะมีเพื่อนเป็นแขกแล้วก็เคยแบบว่าทำอาหารมาให้เราส่วนมากเนี่ยเขาจะใช้ไอ้ตัวนี้เนี่ยเขาจะทำ ใช้เนื้อแกะเนาะทุกคนนะคะแล้วก็จะไม่ใช้เนื้อที่เป็นแบบว่า คือเหมือนบ้านเราอ่ะเวลาเราทำแกงอะไรที่เป็นหมูเนี่ยบางทีเราก็ไม่ใช่มาเป็นหมูล้วนๆเนาะทุกคนนะคะมันก็จะมีกระดูกหมูหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยปนมาด้วยมันทำให้รสชาติเนี่ยมันมีความเขาเรียกไงกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะคะอาหารของทางฝั่งอินเดียนอ่าอินเดียแล้วก็อาหรับเนี่ยก็เหมือนกันเนาะทุกคนนะคะเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าฝรั่งเนี่ยเขาก็จะทานส่วนมากนะคะถ้าถ้าเขาทานแกะเนี่ยก็จะเป็นเนื้อแกะมาล้วนๆเลยหรือไก่ก็จะเป็นไก่แบบเนี้ยค่ะทุกคนนะคะแต่ว่าบ้านเราเนี่ยก็กินจริงๆสามีเนี่ยหนังไก่อะเขาก็ทานค่ะเขาเป็นคนแบบทานง่ายๆอะเนาะแต่ว่าอันนี้ก็ซื้อมาแบบว่าบางคือ คือถ้าเป็นแบบว่า ถ้าเราไม่เน้นแบบอยากจะมีไขทานไขมันเยอะเนี่ยก็เป็น อ่าเนี่ยแหละค่ะอกไก่เนาะค่ะ ก็จะดีต่อสุขภาพมากขึ้นเนาะ เอ่ออันนี้คุณแม่ก็ stir ไปประมาณ สี่ห้า นาทีเนาะเพราะว่าไก่มัน น่าจะนานกว่าห้านาทีด้วยเพราะว่าวันนี้เอ่อหั่นไก่ค่อนข้างชิ้นใหญ่นิดนึงนะคะเพราะว่าสามีเขา request มาบอกว่าเธอต้องหั่นไก่ชิ้นใหญ่กว่านี้นะอะไรอย่างเงี้ยปกติคุณแม่จะหั่นแบบชิ้นน้อยๆเนาะ อ่าข้างบนเนี่ยมันจะมีคล้ายๆกับเครื่องเทศเนาะทุกคนนะคะมีกลิ่นแบบหอมมากๆนะคะพอไก่เนี่ยเริ่มที่จะเหลืองเนี่ย เราก็ใส่ อ่าเครื่องเทศเนี่ยลงไปเนาะตามสูตรของเขาคุณแม่ก็ทำตามที่เขาบอกมาในในอ่าแพคเกจจิ้งอะเนาะทุกคนเออ นะคะโรยลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็คนคนคนจ้าประมาณสามสิบวินาทีเนาะทุกคน นะคะ คนจนแบบว่าให้มันมีกลิ่นหอมนะคะกลิ่นหอมแล้วก็ เอ่อ หลังจากนั้นเนี่ยคุณแม่ก็จะใส่อันนี้ค่ะที่เป็นซอสเนี่ยลงไปเนาะเออใส่ใส่ลงไปหมดเลยเนาะทุกคนนะคะไก่เนี่ยตามจริงๆสูตรเขาบอกว่าใช้ประมาณสี่ร้อยมิลลิกรัมเอ่อสี่ร้อยกรัมเนาะแต่คุณแม่น่าจะใช้เยอะเยอะกว่านั้นน่าจะประมาณครึ่งกิน่าจะประมาณครึ่งกิโลนะคะไก่ นะคะแล้วก็ใส่ ใส่ไปแบบนี้นะคะเทลงไปหมดเลยจ้า เทลงไปหมดเลย นะคะ Curry นะคะเวลาคุณแม่จะบอกว่าฝรั่งเนี่ยเวลาที่เขาบอกว่าเอ้ยเขาอยากไปทาน Curry นะวันนี้เขาแบบว่า fancy curry เนี่ยหมายความว่า Curry ในที่นี้หมายถึงอาหารแบบว่า Indian food สไตล์ Indian หรือว่าสไตล์แบบว่าแบบ อาหรับอาหรับนิดนึงอะไรแบบนี้ค่ะเนาะทุกคน นะคะ อันเนี้ยเขาก็จะได้วัฒนธรรมมาตั้งแต่เป็น น่าจะเป็นร้อยปีค่ะสมัยที่อ่า สมัยก่อนที่คน อินเดียได้เข้ามามาอยู่ทางทางยุโรปนะคะ นะคะอพยพแบบย้ายถิ่นฐานเข้ามานะคะเขาก็ได้นำวัฒนธรรมอาหารของฝั่งเขาอะค่ะก็จริงๆมันก็เป็นเนาะเหมือนกันแหละค่ะเหมือนเราเวลาเราไปอยู่ที่ไหนเราก็ จะ ทานอาหารในแบบของเราเนาะ นะคะมันก็เหมือนเป็นการเผยแผ่เนาะเผยแพร่เผยแผ่วัฒนธรรมนะคะแล้วก็ฝรั่งก็ชอบนะคะอาหารอินเดียนะคะเพราะว่ามีรสชาติที่ค่อนข้างแบบเครื่องเทศที่กลิ่นหอมนะคะกลิ่นแรงนะคะ ก็ เนี่ยคุณแม่ก็จะใส่เมื่อกี้นะคะคุณแม่เพราะว่าเนื่องจากว่ามันจะมีซอสอยู่ที่ที่ก้นขวดเนาะคุณแม่ก็จะเติมน้ำลงไปนิดนึงเพราะว่าถ้าเราไม่คือยังไงเราก็ต้องเติมน้ำนิดนึงอยู่แล้วเพราะว่าในช่วงที่เรารอจนกว่าไก่รอจนกว่าไก่จะสุกเนี่ยมันก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นซอสมันจะแห้งอะค่ะก็เติมน้ำลงไปนิดนึงอันนี้ก็ใช้ผักจริงๆตามสูตรจริงๆของเขาไม่ได้ต้องใส่ผักอย่างนี้นะทุกคนนะคะแต่อันนี้เราทำแบบง่ายๆจริงๆมันจะมีผักที่กินคู่กับอาหารอินเดียตัวนี้เนี่ยก็อย่างเช่นแบบอาลูสากนะทุกคนอาลูสากนะคะแต่เราไม่มีเราก็ใช้อันนี้ค่ะคุณแม่ก็ใช้ถั่วแบบนี้เป็น frozen เนาะแช่แข็งเอาไปไมโครเวฟก่อนนะคะสี่นาที ไมโครเวฟออกมาได้เป็นแบบนี้จ้า แบบนี้แล้วก็ไปใส่นะคะไปใส่ในแกงของเรานะคะคือเนื่องจากว่าเราไมโครเวฟมาแล้วสุกมาแล้วเราก็ใส่แค่ แป๊บเดียวแล้วก็คนๆนะคะประมาณหนึ่งนาทีสองนาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนทำไมเราต้องไมโครเวฟก่อนเพราะว่ามัน มันจะได้แบบมันสุกไวเนาะไม่งั้นมันจะไปใช้เวลานานในการที่เพราะไก่ของเรามันก็จะสุกอยู่แล้วอะค่ะทุกคนเนาะ ก็เลยไมโครเวฟจริงๆผักเนี่ยถ้าเราบางวันคุณแม่มีเป็นบรอกโคลีหรืออะไรเงี้ยคุณแม่ก็ใช้บรอกโคลีหรืออะไรเงี้ยแต่วันนี้ใช้ตัวนี้แทนนะคะเพราะว่าเอ่อเนาะมันมีพวกถั่วมีอะไรอย่างงี้หลายหลายชนิดกว่านะคะมีแครอทอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ เพราะว่าเอ่อเมื่อกี้เล่าถึงอลูสากเนาะอลูสากคืออะไรอลูสากนี่มันก็คือคล้ายๆกับ ผักโขมเนาะทุกคนนะคะผักโขม นะ อันนี้ก็เขาเรียกว่าเป็นแผ่นขนมปังเอ่อเขาเรียกอะไรเรียก tortilla tortilla wrap เนาะนะคะอันนี้ก็เป็นสไตล์ของคนทางทางอาหรับของแคชเมียร์นะคะเขาก็จะทานกับ Curry ของเขาเนาะแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นฝรั่งเนี่ยเขาก็จะใช้ทำแซนด์วิชด้วยเหมือนกันคุณมันก็จะโฟแบบนี้เนาะพับแบบนี้นะคะแล้วก็ไมโครเวฟหนึ่งนาทีนะคะทานคู่กับ Curry แล้วก็มีข้าวสวยด้วยร้อนๆอันนี้คุณแม่ก็ไมโครเวฟสิบสามนาทีจ้า สิบสามถึงสิบห้า นาทีเนาะ นะคะ ก็เอ่อ ไมโครเวฟสิบสามนาที ข้าวนี่ก็จะแช่ก่อนนะทุกคน ข้าวนี่ก็แบบ jasmine rice นะคะ ข้าวหอมมะลิไทยบ้านเรานะคะ ก็ พร้อมเสิร์ฟนะคะ soon เนาะ นะคะ รอไมโครเวฟอ่ะเขาเรียกอะไรอะตัวแผ่น ไอตัว tortilla wrap อันนี้มันจะมี seed นะคะ seed ปนด้วยเนาะทุกคนมันไม่ใช่ว่าฝรั่งเวลาเขาทานขนมปังหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีหลายประเภทเนาะหลากหลายสไตล์นะคะ คนที่เน้นสุขภาพหน่อยก็จะเลือกเอแผ่น wrap หรือว่าขนมปังที่มันมี seed พวกเมล็ดฟักทองหรือว่าเมล็ดทานตะวันหรือเมล็ด ที่เป็นธัญพืชนะคะ อยู่ด้วยเนาะมันมันก็จะดีต่อสุขภาพนี้จ้า Curry นะคะออกมาก็จะหน้าตาแบบนี้น่าทานมากๆทุกคน เออ คุณแม่ตั้งกล้องแบบพอดีขาตั้งกล้องที่ปกติที่เคยใช้มันพังอะเนาะพอดีซื้อโทรศัพท์มาใหม่แล้วทีนี้ไปใช้กับขาตั้งกล้องอันเก่าแล้วมัน มันโทรศัพท์มันมันเครื่องใหญ่อะเนาะคุณแม่ตั้งแล้วแบบมันมันพัง ก็เลยมีอีกอันหนึ่งแล้วมันมันมันสูงเกินก็เลยใช้แบบตั้งแบบสะดวกสะดวกเอาตั้งแบบที่ที่ตรงตรงฐานของไอ้ ตรงที่ตรงเนี้ยค่ะตรง top แหละมันก็เลยจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ คุณแม่ก็จะมีฟักทองด้วยนะคะทานคู่กับฟักทองเบต้าแคโรทีนจ้า เนาะบางทีก็ ไม่ได้ตามสูตรมากทุกคนนะคะพลิกแพลงเนาะเขาเรียกว่าอะไรอะประยุกต์นะคะ ใส่อะไรที่เราเราชอบนะคะ นะเพราะเราไม่ได้ทำแบบขายเราไม่ได้เป็นขายในในใน รีสอร์ทนะคะโอเคเดี๋ยวคลิปจะจบแล้วค่ะภายใน ยี่สิบห้า นาทีนะคะเดี๋ยวอาจจะมีภาพนะคะหลังจากนี้เนาะต่อท้ายในคลิปนะคะคุณแม่ขอตัวไป enjoy uh, have my dinner ก่อนนะคะทุกคนนี่จ้าวันนี้ก็อาหารอินเดียนแบบง่ายๆนะคะ ขอให้ทุกคน happy มีความสุขในการรับชมคลิปนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมนะทุกคน บ๊ายบายนะคะ ทดสอบกล้องดูทุกคน มุมไหนโอเค มุมไหนสวย สำหรับ คุณแม่จะทำคอนเทนต์เนาะ